วันนี้เราจะได้กินเป็ดฝีมือของเขา
นี่แหละเดี๋ยวรออีกแป๊บเดียว
นี่แหละ อยากให้คุณได้กินเขาพิถีพิถันของเขาจริงๆนะ
มันไม่ใช่ว่า
การย่างมันต้องให้อุณหภูมิมันตั้งแต่ขั้นตอนการหมักการได้เป็ดต้องเลือกพันธุ์เป็ดด้วยนะ
อยู่ ใช่กว่าจะเช็ดเป็ดอีกเช็ดเช็ดเช็ดเป็ดให้สะอาดทำความสะอาด
เอาเช็ดเป็ดให้สะอาด เช็ดเป็ดให้สะอาดอ่า
เออ
ผมจะกล้ากินไหมเนี่ย
กว่าจะได้กินเนี่ยคิดดูดิ
ยากมันพิถีพิถันมากพี่เขาต้อง อ๋อ
สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะ
รู้สึกโยกๆไหม
เออ
ใช่
ทำไมโยกอ่ะ
เออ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 เฮ้ยจริงว่ะไอ้เชี่ย
แผ่นดินไหวเนี่ย
แม่งแผ่นดินไหวเนี่ย
นั่น
เออ
มาแล้วครับพี่น้องครับ
โอเค
นี่โชคชัยเจริญสุขเป็ดย่างเกลือมหาโช
อ่าโชค
ค นี
อ่า
่
โอ้ขอบคุณพี่ยิทมากเลยพี่
เป็นเป็ดย่างที่หากินยากที่สุดในโลกเพราะว่าพี่โชคบอกว่าถ้าคือถ้าไม่สั่งไม่ pre-order นี่
pre-order
ไม่ได้กิน
ใช่
จริงๆ
คือแบบต้องแบบต้องสั่งและสำคัญจริงๆใครจะถึงจะทำให้
ยังไง คือไม่ใช่ว่าอยู่ๆดีๆคุณมาสั่งนะ
อ่าสุ่มห้าสุ่มหกไม่ได้
ไม่หกไม่ได้สมเจ็ดก็ไม่ได้
สุ่มเจ็ด สุ่มไก่ได้ไหม
ไม่
ไก่ได้
โอ้ย
สุ่มไก่ได้
อ่าสุ่มไก่ได้โอเค
ครับ
อันนี้เรื่องจริงครับ
ครับ
คือเป็นก็ว่าโทรก่อนล่วงหน้าสักสองชั่วโมง
ต้องจองล่วงหน้าก่อน
ใช่เพราะว่าผมจะได้ทำให้แบบว่านี่เลยอย่างนี้เลย
นี่ครับผู้ชมครับ
อืม
เอาบอกเบอร์โทรไว้ก่อนโจ้เอ่อโจ้โจ้ศูนย์เก้าแปด
เนี่ยเดี๋ยวบังเดี๋ยวบังเดี๋ยวบัง
แปดสามหก
แปดสามหกเก้าเก้าสามหกนะครับหรือไปที่ไลน์นะครับนี่
เก้าเก้าสาม
ใช่ใช่
ไลน์ มหาโชคนี่นี่นี่ตรงนี้ตามนี้เลย
ตอน อืมตอนตอนนี้ตอนนี้ไลน์ไม่ค่อยดีโทรมาดีกว่า
โทรมาดีกว่า
เออง่ายกว่า
ก่อนสองชั่วโมง
ใช่
ทางเพจก็ได้ทั้ง
ทางเพจก็ได้แล้วก็เพจเป็ดย่างเกลือมหาโชคเลยมันจะมีอยู่สองเพจ
ครับ
แต่ต้องมีรูปผมนะ
อ่า
ตัวจริงๆนะ
ครับ
เออถือถือเป็ดอยู่
แต่ถ้ายืนถือห่านเนี่ยไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
คนละอันห่านไม่ไม่ใช่ต้องเป็ด
อ่าเป็นเป็ดเท่านั้นแล้วก็
อาจจะหั่นคอสั้นก็ได้นะ
แต่นั้นก็ได้แต่เพียงแค่ว่าอันอันนั้นของเก่า
ครับ
เออแต่นี้เป็นเป็นต้องเป็นหน้าเราเลย
ครับอันนี้เรามาถึงแล้วครับนี่ครับเป็ดย่างมหาโชคของพี่โชคชัยเจริญสุขนะครับ
ครับ ครับผม
หนีร้อนมาพึ่งเย็น
น่ะหวังให้เธอ
ใจ
มึงไม่ต้องร้องแล้ว
กลับ มาดูเลยเป็ดย่างที่นี่อยู่ที่ไหนพี่โชคเนี่ย
มา อยู่ที่นี่ครับ
ตรงนี้อยู่ที่ไหนไม่ถึงว่าคลองอะไร
คลองสาม
คลองสาม
ใช่หมู่บ้านพุทธาเก้า
หมู่บ้านพฤกษาเก้า
ปากซอยสี่สิบสี่
อ่า
ทุกท่านอยากจะมาสั่งสั่งได้เลยครับ
เป็นเป็ดย่างที่หากินยากที่สุดคือผมมาจอดรถเมื่อกี้ได้กลิ่นหอมมาจากตอนลงรถแล้วนะพี่
เอ้ยเรื่องจริงพูดจริงพูดจริงเนี่ย
โอ้โหพูดจริง
เท่าไหร่พี่มีกี่ราคา
ขยี้ดิขยี้เข้ามาดิกล้องขยี้เข้ามาดิกล้องขยี้เข้ามา
มามามา ซูมอยู่ซูมอยู่มันมันได้ซูมได้ซูมได้
อ๋อซูมซูมได้ใช่ไหมโอ้
นี่ตัวใหญ่มากมีกี่ราคาพี่
มีราคาเดียว
ราคาเดียว
สี่ร้อยบาทอยู่ที่นี่จบ
สี่ร้อยบาทที่นี่หรือว่าถ้าอยู่ที่อื่นสั่งไปกินก็เสียค่าส่งเอง
แต่ แต่แต่อย่างนี้คืออ่าคนอื่นสั่ง สมมติว่าอยู่นอกเขต
ครับ
ก็คิดราคาค่าค่าเดินทางหน่อยนึง
ครับ
อ่าค่าน้ำมงน้ำมันอะไรก็ว่ากันไปผมส่งทั่วไทย
ทั่วไทย
ใช่ครับ
เอ้า
ตัวละสี่ร้อยเก้าสิบ
อ๋อ
สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะ
รู้สึกโยกโยกไหม
เออ
ใช่
ทำไมโยกอ่ะ
เออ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 เฮ้ยจริงว่ะไอ้เชี่ย
แผ่นดินไหวเนี่ย
แม่งแผ่นดินไหวเนี่ย ไอ้นี่เรื่องจริงนะ
เฮ้ยถ่ายไว้ถ่ายไว้
อันนี้เรื่องจริงนะอันนี้เรื่องจริงนะ
เฮียแผ่นดินไหว
นี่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 เดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ยผู้ชมถ่ายไว้
นี่ตอนนี้ยังสั่นอยู่นะ
ชิบหาย
นี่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 ยังสั่นอยู่นะ
เฮ้ยดูรถดูรถดูรถขยับ
แล้วก็นะ
เฮีย
อันนี้ยังสั่นอยู่นะผมไม่ได้โกหกนะ
ผู้ชม
ออกจากนอกบ้านก่อนนะเนี่ย
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
เดี๋ยวก็เดี๋ยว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  ไอเราก็ไม่รู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะไอ้เหี้ยชั่วโมงนี้เราไม่รู้นะจะตอบไม่ได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยแผ่นดินไหวเนี่ย
เฮ้ยเรื่องจริงนะอีทนะเดี๋ยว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 
รถสั่นเลยนี่ผู้ชมดู
เออ
รถโยกเองเลยอ่ะแผ่นดินไหวครับ
เฮ้ยเรื่องจริง
นี่นี่ดูสายไฟก็ได้เนี่ย
ผู้ชมแผ่นดินไหวครับ
ดูสายไฟก็ได้
ไม่รู้นะเดี๋ยวลองเช็คเช็คชัวร์ก่อนนะ
แผ่นดินไหวไหม
ชัวร์ชัวร์
เดี๋ยวเช็คชัวร์นะไอ้เชี่ยแต่มัน
แผ่นดินไหวครับ
มันสั่นจริงนะเออ
ผู้ชมแผ่นดินไหว
มันสั่นมันสั่นแบบ เออ
ไหวไหม
ผมไม่รู้นะ สั่นป่ะ อ่าเห็นไหม
โอ้ยผู้ชมยังไหวอยู่อะ
เห็นไหมยังไหวอยู่เนี่ย
นึกว่าบ้าน
ตายแล้ว
สังเกตล้อรถตอนแรกผมนั่งลงนึกว่าผมเวียนหัวนะเมื่อกี้อะ
หายเลย เลขทะเบียนนะ
นึกว่ายายเป็นเมื่อกี้นึกว่าดูเป็ดแล้วมัน
เฮ้ยผู้ชมยังหมุนอยู่ยังไหวอยู่
มันหมุนนะ
เฮ้ยยังไหวอยู่นะไม่ได้โกหกนะเนี่ยอันนี้ไม่ได้โกหกนะ เออ เรื่องจริงนะ
คนออกมาแตกตื่นแล้วฮะ ตรงนี้บริเวณคลองสามนะครับ
ตายห้าละสิบห้าแล้ว
คลองสามครับ บ้านโยกเลยเนี่ย โยกนะพี่นะ เออผมนึกว่าผมเวียนหัวเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้นั่งลงเลยเมื่อกี้เนี่ย อ้าวเงียบแล้ว
ไม่เห็นอีนั่งลงนึกว่าแบบเมื่อยแล้วจะเล่นมุกอะไรสักอย่าง
เฮ้ย เออ
ผมก็นึกว่าผมมึงเป็ดแล้วมันมันมันหมุนน่ะนะ
ไม่ใช่ โอ้ออกมาหมดเลย
เมื่อกี้ผมนั่งลง นึกว่าตัวเองวิน
โอ้นึกว่าตัวเองบิน
อย่าหวั่นไหวอย่าหวั่นไหวนิ่งๆไว้เมืองไทยเป็นเมืองที่สุวรรณภูมิ
เออ เฮ้ย
ครั้งแรกหรือเปล่าครับพี่
ฮะ
ที่เป็นแบบนี้ครั้งแรก
ผม ว่าครั้งแรกตรงเนี้ย
อันอันนี้อันนี้ผมไม่รู้แต่ผมว่าครั้งแรกของผมเนี่ยแหละ
ใช่ไหมครับ
แต่ผมเคยเจอมาแล้วผมเคยเจอมาแล้ว
เมื่อกี้รถโยกเลยอะ
ผมเคยเจอมาหมดแล้ว
สายไฟโยกหมดนะเมื่อกี้
อืม
นี่อันนี้หลุดเลยนะเนี่ย
ยังโยกไหมเนี่ย ยังโยกอยู่นะเนี่ย ยังโยกอยู่นะครับผู้ชม
ยังยังเหวี่ยงเหวี่ยงนะยังเหวี่ยงเหวี่ยงนะ
ใช่ใช่
เหวี่ยงเหวี่ยงนะนิดนิดนะซึมซึมนะ
เฮ้ย
ไม่ได้โกหกนะ
นึกว่าลมหมุนเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ได้โกหกนะอันนี้ไม่ได้โกหกนะ
ไม่ได้โกหกนะผู้ชม
เออ
เจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดคือ แผ่นดินไหวอ่ะ
ยายนึกว่ายายมองเป็ดแล้วก็
ประมาณประมาณสักสามสี่นาทีได้นะ
เฮ้ย ใช่ เฮ้ย
แรงด้วยนะเมื่อกี้
เกิดมาเพิ่งเคยเพิ่งเคยเจอในชีวิต
แสดงว่าเป็ดเนี่ยรุนแรงมากเป็ดมหาโชคนี่แสดงว่าแบบรุนแรงอร่อยรุนแรงจับยิ่งใหญ่จนแผ่นดินไหวเลยเนี่ย
มหาโชคเลย คนกำ
สะเทือนขนาดนั้นเหรอ
สะเทือน
คนกำลังแห่มาไง
โอ้ย
นะมา
คนกำลังแห่มาที่นี่
แห่มากินเป็ด
นะมา
แห่มากินเป็ด
แห่มาดูแผ่นดินไหว
เอาเหรอ
<laughs> มาพี่
แห่มากินเป็ด
มันมาได้ยังไงเนี่ยเป็ดย่างมหาโชคเนี่ยพี่
มันยาวนะ
ยาวเหรอยาวเอาแบบสั้นๆได้ไหมพี่
นั่ง เราเรานั่งสักหน่อยไหม
ได้ได้ได้พี่
เออบางทีเป็นยืนแม่งก็เมื่อยนะ
นี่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 
เออ อืมแป๊บนึง
คืออย่างนี้ฮะ
แป๊บหนึ่ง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 คัดก่อนคัดก่อน
ครับ โอ้ปัดผม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แผ่นดินไหวทีผมผมพิงเลย
ไอ้เหี้ยผมปิว อ้าว
คือเรื่องของเรื่องอ่ะผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเลย
ครับ
สี่สามสอง
คือเรื่องของเรื่องอ่ะผมเคยได้ชิมเป็ดย่างมหาโชคของของพี่โชคชัยนี่แหละวัน
เฮ้ยคุณ
ที่บ้านผมพี่เอาไปอ่ะ
อ๋อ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 ใช่ใช่
ครั้งแรกคือมีเพื่อนพี่เอเนี่ยพี่เอชื่อพี่เอพี่เอเพื่อนพี่เอ่อเอา
พี่เอพี่เอพี่เอ พี่เอ เอาเป็ดมาให้กิน
เอาเป็ดเอาเป็ดมาให้ผมกินเฮ้ยอร่อยโคตรอร่อยจริงๆแล้วแล้วลูกชายผมตัวเล็กสี่ห้าขวบอ่ะมันกินแล้วมันเคยกินเป็ดมันจนมันแบบป้าอยากเอาไปกินบ้านอยากเอาเก็บไว้หนูไปกินบ้านจนสามสี่วันมันก็กินได้เรื่อยๆใส่ไว้ตู้เย็นก็ออกมาอุ่นออกมาอุ่นอย่างเงี้ย
นี่มึงพูดจริงหรือพูดจริงเนี่ย
อร่อยแล้ว
เอาเรื่องจริงวะเอาเรื่องจริงนะ
เป็ดมันตัวใหญ่เรื่องจริงใช่พี่
ใช่ไหม
ใช่วันนั้นพี่เอาไปสองตัวตัวตัวใหญ่มากครับล่ะ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องใช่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 
นั่นแหละติดอกติดใจก็เลยถามว่าจะผมจะหากินเป็ดอย่างนี้ได้ไหนก็พี่พี่โชคแกทำอยู่ก็เลยแบบเกิดเป็นตรงนี้อยากมา
คุณอยากจะถามอะไรผม
นะ
คุณอยากจะถามอะไรผม
ผมถามว่ามันไปมันมายังไงถึงได้มาทำเป็ดย่างที่อร่อยอย่างนี้เออ
คือจริงๆนะผมต้องขอบคุณเพื่อนผมนะมันมีเพื่อนผมคนหนึ่งที่ผมอ่ะเขาผมเห็นเขาทำเป็ดย่างเกลืออยู่แล้วผมก็คุยกับเขาผมก็บอกเขาว่าเฮ้ยกูขอสูตรมึงได้ปะ
ครับ อ๋อคืออยากมีงานอยากเอาสูตรไปใส่
เออ
ไม่ใช่เสื้อสูท
ไม่ใช่เสื้อสูตรเออเ
สูตรเป็ด
สูตรสูตรเป็ด
ออสูตรเป็ด ก็เลยมึงมึงจะมุกไปไหนเนี่ย
ก็สูตร
<laughs>
<laughs> แล้วเสร็จปุ๊บก็ว่าเราเป็นคนชอบกินเป็ดไง
ครับอ่า
เราก็มีความรู้สึกแบบเฮ้ยที่หาอาชีพสักอย่างก็ได้วะ
อืม
เพราะเราเป็นนักแสดงอ่ะ
ครับ
บางทีอ่ะบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกเราตอบโจทย์ได้ได้ไงว่าบางทีเราจะมีงานเมื่อไหร่เราก็ยังไม่รู้เลยเราก็เลยเป็นความรู้สึกว่าเฮ้ยกูขอสูตรมันก่อนแล้วกัน
อ่า
เอออะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยให้มา
เขาให้มาเพื่อนเป็นคนที่น่ารักมากนะชื่อตุ้งนะเพื่อนตุ้งเลยนะ
อืม ครับ อ๋อพี่ตุ้งสวัสดีครับ
เออพี่ตุ้งพี่ตุ้งเขาเขาทำงานอยู่ที่สิงห์
ผมผมยาวๆใช่ไหมผมยาวๆนะผมยาวๆแล้วก็แบบคือหูจะกลางๆนิดๆใช่ป่ะล่ะพี่
เออมึงรู้ได้ไงวะ เออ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 
เออผิวผิวขาวๆใช่ไหม
เอาถูกเฉย
ใช่ใช่
เออแล้วก็แบบเวลาไปไหนมาไหนเขาจะชอบใส่ชุดแบบชุดแบบทหารแบบลายทหารอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออเออมึงรู้ได้ไงวะเนี่ย
อ่า
มึงรู้จักเหรอ
อูรู้จักพี่ตุ้งอาจจะไม่รู้ตุ้งเด็กๆเขาเรียกตุ้งแช่ตุ้งแช่แต่เด็ก
ใช่
เออน่ะตุ้งแช่เลยแหละ
ๆเออ
ชอบแช่น้ำชอบแช่น้ำเล่นน้ำ
เออนั่นแหละ
เออคนเดียวกันไหมเนี่ย
เป็นคนละคน
ผมผมยาวๆใช่ไหมผมยาวๆคือหูจะกลางๆนิดๆใช่ป่ะล่ะพี่เวลาไปไหนมาไหนเขาจะชอบใส่ชุดแบบ
ที่เป็นตุเป็นตะเมื่อกี้
ได้สูตรมาอ่าได้สูตรมา
อ่าเราได้สูตรมาได้สูตรมาแล้วก็เสร็จปุ๊บก็
อ่า
เพื่อนก็มีความ หวังดีให้กับเรา
กี่ปีแล้วทำมาพี่เนี่ย
โอ้ผมทำมาตั้งแต่ก่อนโควิดนะ
อ๋อ
คุณคิดดูกี่กี่ปีแล้วนะแค่ละ
ประมาณกี่ชั่วโมงพี่
เช่นย่างประมาณชั่วโมงกว่าๆนิด
เพราะฉะนั้นใครที่จะทานใครที่อยากจะกินอยากจะออเดอร์แต่ต้องโทรมาก่อน
ล่วงหน้า
ๆโทรมาล่วงหน้าก็อ่าไม่เกินไม่เกิน
สองชั่วโมง ไม่เกิน
อ่าตีไปสักชั่วโมงครึ่ง
เพราะเพราะกว่าโซมาปุ๊บแกต้องวิ่งไปหลังบ้านไปเอาเป็ดมาถอนขนถอนอะไรอีกก็จะ
อืม ใช่ ใช่โอ้โห
โอ้ยแกทำไปแล้ว
มันขั้นตอนมันเยอะ
ขออนุญาตตอนนั้นนะพี่พี่อยู่บริษัทอะไรนะตอนร้องเพลงอยู่ตอนสมัยนั้น
ที่อยู่อาร์ เอส
อาร์ เอสอ๋อ
อื
รุ่นพี่ผมเนี่ยผมก็อยู่
ม
อาร์ เอส
อืม
นี่แหละเป็นผู้บุกเบิกมาตั้งแต่ยุค อาร์ เอส เริ่มต้นๆเลยแสงปฏิวัติไปไฮล็อกแถวนู้น
คือ ทุกอย่างเป้เนี่ยคือคือพี่เป้เนี่ยเขาก่อนแล้วอยู่แล้ว
อืมอ๋อ
อันอันนั้นพี่เป้แต่อันนี้อีกเรื่องหนึ่งพี่เป้เนี่ยคือต้องให้เขา
ครับ และและไม่ธรรมดานะครับพี่พี่พี่โชคชัยเนี่ยเขาไม่เขาไม่ใช่อยู่เบื้องหน้าอย่างเดียวเขาเป็นนักแสดงแล้วก็อยู่เบื้องหลังเป็นผู้กำกับเป็นคนทำแบบนู่นนี่นั่นเก่งมาก
คุณรู้ได้ไงคุณรู้ได้ไง
ผมติดตามพี่ผมติดตามพี่เป็นผู้กำกับเป็นคนทำเบื้องหลังผมว่าผ่านมาหมดทุกอย่างในวงการบันเทิงอะแล้ววันนี้ได้มานั่งคุยกับพี่อย่างนี้ผมโคตร
จริงป่ะ คุณเคยดูงานผมป่ะ
ปลื้มใจ เคยดูครับเดี๋ยวให้ผมให้ทีมตัดต่อไปค้นหาอย่างเช่นอะไรพี่
ไปค้นเลย
เช่น
ดารัมซาร่าไปถ่ายที่อินเดียคุณลอง
อารัมซาร่าเหรอพี่
อ่าดารัมซาร่าผมเนี่ย
ดารัมซาร่าดารัมซาร่า
อ่าลองลอง search ดูดิ
ด้วยรักและศรัทธา
เออนั่นน่ะไม่รู้ว่าอันนี้อันนี้ใช่หรือเปล่านี่ไม่น่าใช่หรือเปล่าวะเดี๋ยวลองดูดิ
ใช่เหรอ
ก็ลองดูหรือเปล่าไม่รู้
อาจารย์รักมุกดา
อ่ะลองดูก่อนเออเนี่ยแหละนี่ใช่
โอ้สวยว่ะ
อืมคุณต้องจอจออย่างนี้คนคนคนต้องพลิกคว่ำอย่างนี้
โอ้ถ่ายดีแล้วเนี่ยถ่ายดีแล้วเนี่ย ถ่ายถ่าย
ดารัมซาลา
เนี่ยโอ้โหคุณดู
เมืองแห่งมนต์ขลังแห่งนี้
ผมงานผมนะเนี่ย
โอ้ถ่ายดีเนี่ย
เป็นเมืองที่ผมไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มาเที่ยวเพียงลำพัง
เอ้า ขี้เปียกที่ไหนล่ะ
ใครๆก็ว่า
อืม
มาดารัมซาลาเพื่อไป
อันนี้ไปถ่ายที่ไหนพี่
อินเดีย
แต่ผมมาที่นี่
โอ้
เพราะชีวิต
ผมจะโกหกทำไม
โอ้ไม่ธรรมดา
เกิดการเปลี่ยนแปลง
แต่ผมขี้เกียจคุยไง
งานสวยมากงานสวยถ่ายแบบ
อืม วันนี้ก็ต้องขอบคุณ เอาเดี๋ยวก่อนดิโอ้โหเชี่ยเป็ด
รอเป็ดมาเลยพี่มาสุกยังพี่
เป็ดนี่ไง
ผมเปิดเข้าไปในวิกิพีเดียนะผู้ชมนะผลงาน
อ่าลองดูดิ
ผลงานภาพยนตร์เนี่ยเกิดดีทีต้องมีเธอปีสี่ห้าผู้หญิงห้าบาป
โอ้โห
ปีสี่เก้าผีคนเป็น
โอ้โห
ผีตุ๋มติ๋ม
เหรอ
โหเยอะมากผลงานพี่ถ้าแต่เป็นละครโทรทัศน์ครับไม่ว่าจะเป็นอรุณสวัสดิ์แม่นาคพระนครรับบทมานพ
อืม อืม
รักไร้อันดับทัดดาวบุษยา
อืม อืม
ดวงไฟในพายุจำเลยรัก
อืม อืม
ลูกสาวกำนัน
ใครวะเนี่ย
กงเกียรติยศดวงยี่หวาฉลุยเงาอโศกเจ้าสาวข้างถนน
นี่ มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ
เยอะมากคอนเสิร์ตเนี่ยคอนเสิร์ต ประสานใจสู้โอเยอะมากโชคชัยโลกดนตรีอันปลักอันปลักดนตรีนอกเวลา
โอ้ เนี่ย พอเหอะมึงพอเหอะ
อ่านไม่หมดอ่ะอ่านไม่หมดจริงๆผู้ชายคนนี้วันนี้เราจะได้กินเป็ดฝีมือของเขา
นี่แหละเดี๋ยวรออีกแป๊บเดียว
นี่ละ อยากให้คุณได้กิน
นี่แหละประเด็นขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหม
เนี่ย มาตรงนี้นี่แหละได้เห็นผลงานแล้วได้เห็นว่านี่คือความสุขของผู้ชายคนนี้ตอนนี้มีความสุขกับสิ่งที่ได้แบบได้ทำเป็ดให้คนกินได้อร่อยอร่อย
อ่า ให้เขามีความสุขให้เขามีความสุขคือชีวิตผมอ่ะคือผมอยากให้คนมีความสุข
นี่ ครับพี่ นี่
เรื่องจริงนะผมผมอ่ะผมมาทำอาหารตั้งแต่เด็กแล้ว
ครับ
ผมมาอยู่กับร้านอาหารอยู่กับอาแปะมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ครับพี่
ผมเห็นเขามีความสุขในการกินเนี่ย ผมก็อยากให้ อยากจะเสิร์ฟ
เอ
ในสิ่งที่อร่อยอ่ะ
ครับ
แต่อร่อยหรือเปล่าไม่รู้นะ
ครับ
แต่เพียงแค่ว่าเฮ้ย
อยากให้
อยากเสิร์ฟให้ในสิ่งที่คือแบบทุกคนได้กินกัน
คือผมคุยกับพี่โชคตอนแรกพี่โชคบอกว่าไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้ามาจะได้กินเลยนะมันจะต้องจองต้องต้องอย่างนั้นผมเลยบอกแล้วทำไมพี่แบบพี่ดังขนาดนี้ของพี่อร่อยขนาดนี้ทำไมพี่ไม่เอาไปแบบไปขายเยอะๆอะไรอย่างนั้น
เฮ้ยไม่ได้นะไม่ได้นะ ไม่ได้ เออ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 ใช่ใช่ใช่
ให้มันได้เงินเยอะๆทำไมไม่ทำอย่างนั้น
ไอ้นี่ไอ้นี่เราเคยคุยกันอยู่ไอ้
นั่นแหละทำไมไม่ทำอย่างนั้น
แต่นิสัยมันเป็นอย่างนี้ไง
นี่ไงอยากกินก็ต้องมาหา
มึงต้องมาหาดิ
อยากค้นอยากกินต้องมาค้นหาเองว่ามันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่
เออ ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ยากหรอกเงินมาตังมาจบผมไม่เคยหวงสูตร
ครับ
ผมไม่เคยหวงเลยผมอยากให้คนทำมาหากินผมพูดจริงๆนะให้ครับไปร่ำรวยกันไม่รู้แหละผมก็ไม่รู้แหละจะร่ำรวยไม่ร่ำรวยไม่รู้ผมไม่รู้แหละผมผมผมก็คิดแค่นี้แหละ
ครับพี่ อืม
ผมผมคิดแค่นี้เราแบ่งปันกันน่ะให้เขาไปดำเนินชีวิตอ่ะต่อให้เราอ่ะแม่งยังทุกข์อ่ะแต่เราอ่ะเขาก็ทุกข์กว่าเราอ่ะก็แบ่งปันให้เขาอ่ะก็แค่นั้นเอง
สุดยอด
อืมจริงผมไม่ได้ต้องการอะไรนะผมพูดจริงๆนะ
อ่าพี่
อันนี้เรื่องจริงนะ
ดิ
อะไรของมึงวะเนี่ย
รอสามชั่วโมงกว่าเป็ดยังไม่สุกเลย
กินแค่น้ำจิ้มก็อร่อย
มึงกินข้าวเหนียวมาก่อนเดี๋ยวเจิ้มน้ำจิ้มมาก่อนชิบหายเดี๋ยวแป๊บนึงขอดูหน่อย
น้ำจิ้มเขามีใส่มะขามด้วยมีความเป็นหอมหอมมะขาม
เออ เฮ้ยได้แล้ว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 
อ้าวมามากล้องมา
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้ยเฮียกูเห็นมึงน้ำตาไหลแล้วไอ้สัตว์หาย มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
หนังกรอบเลยนะพี่
อ
มาแล้วเว้ย
ื ม
สามชั่วโมง
ผู้ชมเตาย่าง
รอเย็นอีก
อืมอืม
เตาแบบนี้ใครสนใจติดต่อพี่โชคชัยได้เลยนะครับเตาแบบนี้นะครับสามารถซื้อเตาแล้วไปทำขายที่บ้านได้เลย
ได้เลยได้เลยนะผมเอาจับดิ
อ่า
มึงไหวปะล่ะ
ออกยังไงเนี่ยพี่ โอ้ย
พี่ต้องรอมึงสับให้ได้นะ
ได้ได้พี่มีถุงมือผมมีถุงมือ
อ่า ถุงยาง
ถุงมือ
อ๋อ
เขาพิถีพิถันของเขาจริงๆนะ
มันไม่ใช่ว่า
การย่างมันต้องให้อุณหภูมิมัน ถึงถึงบอกว่าทำไมต้องกินเพราะมันกินยากมากเลยดูดิชั่วโมงครึ่งย่างแล้วก็จะกว่าจะนู่นอีก
ไม่ใช่ว่า
ตั้งแต่ขั้นตอนการหมักการได้เป็ดต้องเลือกพันธุ์เป็ดด้วยนะ
อยู่ ใช่กว่าจะเช็ดเป็ดอีกเช็ดเช็ดเช็ดเป็ดให้สะอาดทำความสะอาด
เอาเช็ดเป็ดให้สะอาด เช็ดเป็ดให้สะอาดอ่า
เออ
เคยไหมเช็ดเช็ดไปแล้วเกิดอารมณ์แบบว่า
ผม ก็เคย ไปเป็นครั้งๆบางๆบางเบา
บางครั้ง
อะไร
<laughs> ผมจะกล้ากินไหมเนี่ย
ยังไม่
เอาหายไปไหนเนี่ย
อะไรอ่ะ
อ๋อนี่ไง
อื
อันนี้สำคัญ
ม
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ยายขอนะเนี่ย
ใช่ใช่ตาขอตาขอตาขอ
อันนี้ตาขอ
นิดนึงอ่า
นี่ มาดวิญญาณมาแล้ว
ไอตัวเนี้ยโอเคละ
ครับ
ได้เลยตัวนี้ไอตัวไอตัวนี้ยัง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 
ครับ ครับ
อันเนี้ย
สมมติเตานี้ย่างได้ประมาณสี่ตัวใช่ไหมพี่ต่อครั้งหมุนกันไปสลับกันไปได้
ใช่สี่ตัวใช่ ผมมีประมาณทำโอ้โหเยอะกว่านี้ผมพูดจริงอืมเอาเอาตรงนี้ก่อน
อืม ผมจับไว้เดียวมันคว่ำ
อืม จะสับตัวนี้ก่อนนะกว่าจะได้กินเนี่ยคิดดูดิ
ครับ ยากมันพิถีพิถันมากพี่เขาต้องเวลาจับต้องจับมือขวาด้วย
มือซ้ายก็ไม่ได้
มือซ้ายก็ไม่ได้อีกเอาไว้ฉี่
ใช่ไหมแต่แต่ผมมือซ้ายไง
อ๋อชักเบา
<laughs> เอาเรื่องจริงไม่ได้โกหก โอ้โห
นี่มืออาชีพมืออาชีพ
อืม
ตัวใหญ่มากเนื้อแน่นเนี่ยอันนี้ต้องบอกพันธุ์เป็ดได้ไหมพี่ว่าเป็ดอะไร
อืม เป็ดเชอรี่
เป็ดเชอรี่
อืม
คือ ผมอยากรู้ว่าเป็ดย่างฮ่องกงอะไรพวกนี้มันมันคนละอย่างกันไหมพี่
มันคนละอย่างกัน
คนละอย่างอันนี้เป็ดย่างเกลือใช่ไหมเขาเรียก
ใช่นี่เป็ดย่างเกลือ
แล้วทำไมไม่ใส่เกลืออย่างเดียวพี่
ก็
แล้วแต่มึงจะคิดแล้วกัน
ขาก็เนื้อเยอะ
เนี่ยเห็นไหม
เนี่ยขาจะเนื้อเยอะแล้วแต่คนชอบแหละ
อันนี้อันนี้อัน อันนี้คุณถ่ายเลยอืม
อืมเนี่ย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 
เนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายให้คุณอินเสิร์ตเลย
อ่าเนี่ยพี่เอาเลย
อืม นี่ผมจะตรงนี้นะนะ
ดูสันหลัง
ตรงนี้ก่อน อืม
เออ ชิมก่อนก็ไม่ได้ใช่ไหมให้มันเสร็จก่อนใช่ไหม
ไม่ได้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 
<laughs>
ต้องเสร็จก่อน
ต้องใส่ก่อนแล้วให้กิน
ต้องได้ดูการจัดจานว่าเป็นยังไง
เออเข้าใจบอเข้าใจบอของผมนี่ของแท้ผมพูดจริง
เขามีวิธีหั่นของเขาอยู่ เยอะมากอ่ะสับออกมาแล้วอ่ะ
เห็นไหม
มา
เนี่ยเห็นไหมเนื้อแน่นๆ ตัวใหญ่เนื้อแน่นน้ำจิ้มแซ่บ อ่าคุณชิมดู
อืม
ฟินไหม อย่าโกหกพี่นะ
หากินยากกินเย็นมากได้กินแล้ววันนี้อืม
อย่าโกหกนะอย่าโกหกนะ
ไม่โกหก มันนัว หอมเกลือ
อืม
หอมเครื่องเทศเป็ดมันไม่มันไม่เหนียว
อย่าโกหก อย่าโกหกนะ
ไม่เหนียวไม่กุไม่โกหกอ่ะ
ถ้าคุณโกหกเนี่ยคุณบาปนะผมบอกเลยนะ
ไม่โกหกพี่ไม่โกหก
เออ
อืมโจ้
เออ
กินกับข้าวเหนียว
อ้าว นี่เฮียตากล้องแม่งร้อนน้ำลายเอื้อกเอื้อกกันอยู่นี่นะ
จัดเลยจัดเลย จัดเลยผู้ชมจัดเลย
เออจริงป่ะ
ยังยังไม่ต้องจิ้มก่อนนะ
เออยังไม่ต้องจิ้มด้วย
คือเนื้อหมักเครื่องเครื่องเทศเขามันบ้านเราเอิญนัวเนาะมันนัว
เห็นไหม อืม
อืมอืมอืม
เอาเอาเอา บอกคำหน่อย
โอเค
อ่า
มันนัวมันนัว
อืมยังไงล่ะ
อร่อยพี่มา
อ่ะพูดจริงพูดจริงนะ
พูดจริงพูดจริง
เออผมนี่ทำนี่แม่งถึง
คือ น้ำหมักอ่ะ มันมันมันนัวเนาะแล้วก็มันเข้าเข้าในเนื้อนะ
เข้าในเนื้อ
ผมก็บอกว่าเอ๊ะเข้าไปได้ไงวะ
เข้าถึงเนื้อเลย
เอ้า texture
อ
มันต้องมีเทคนิคื
มคือหนังมันนัวมากไม่หมู
นัวไหมล่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นัวไหมล่ะ
ซื้อไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่นี่
โอ้โห
มหาโชคจริงๆ
สบายเลย
คืออยากให้กิน ตอนร้อนๆเนี่ยผู้ชม มัน
มันเป็นอะไรที่มันโคตรฟินเนี่ย
มันเค็มๆมันหวานนัวๆอืมต้องได้ลอง
อืม ไม่รู้แหละแล้วแต่คน
หนัง
น้ำจิ้มเขามี
แล้วหนัง
เหมือนมันผ่านหนังไป
บางทีอ่ะ
แล้วหนังกรอบ
มันผ่านหนังหนังแล้วลงไปหาเนื้อเลย
บางทีอ่ะบางทีอ่ะคนเราอ่ะบางทีมันดูดูดูจากอย่างงี้ใช่ไหมเขาอาจจะไม่เชื่ออัพทูมึงแล้วแต่คุณแต่เรากินกันอย่างเงี้ยเราจะมานั่งโกหกทำไม
อืม อืม ครับ
เออเรื่องจริง
อีกครั้งหนึ่งครับ
อืม
เป็ดย่างมหาโชคนะครับ โชคชัยเจริญสุขไปที่เพจเลยก็ได้เพจยักษ์มหาโชคเลยแล้วก็ถ้าใครอยากมารับที่เลยก็ต้องโทรมาก่อน
เคยอย่างนี้
ทุกวันได้ไหมพี่หรือว่าต้องเลือกวันไหม
เคย ไม่ไม่ไม่ใช่โทรมาก่อน
อืม
โทรมาก่อนนะ
มีของไม่มีของ
โทรมาก่อนแล้วก็อ่าถ้าผมอยู่
อืม
ผมบอกผมอยู่ผมก็โอเคโอเคโอเคคุณรอหน่อยนะประมาณสักสองชั่วโมงไม่เกินนี้แค่นั้นพอ
อืม อืม
อืมอืม
อันนี้ก็ไม่ได้อวยกันเพราะว่าพี่เขาอ่ะคือของมันมันน้อยแล้วเพราะว่าพี่เขาไม่ได้ทำเยอะไว้รอไงก็เลยจะบอกว่าอยากลองก็ต้องโทรมาเพราะว่าบางครั้งพี่ไปทำงานไปอะไรเงี้ยเนี่ยของดีต้องหากินยากๆนี้แหละต้องคลิปนี้ต้องขอบคุณนะครับหายคิดถึงกันแล้วครับพี่โชคชัยเจริญสุขพี่ชายที่น่ารักมากๆนะครับ
อืม ครับ
ขอบคุณมากๆวันนี้ให้เรามาแวะมาชิมด้วยขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ๆทุกคนครับขอบคุณพี่ๆทุกคนครับ
อื ม